ครั้งนี้แน่นอน
โอเคครั้งนี้เหรอโอ้
นี่
ครั้งนี้แน่นอน
ต้องติด
เพราะล่าสุดนางเปิดไพ่ไงก็ให้นางเปิดให้ดู
เออ
ไปเปิดที่บ้านนางบอกว่าครั้งนี้แน่นอน
เออ
แต่เราก็จะพยายามไม่กดดันตัวเองอะ
เออ ฮะ
ก็คือปล่อยไปเรื่อยๆอะถ้าได้ก็ได้ มันจังหวะมันใช่ก็โอเค ก็พยายามอยู่ค่ะ อะไรที่แบบว่าบำรุงได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่เขาบอกว่าดี คุณหมอบอกว่าดีก็พยายาม
เออ
อ่า
ทำหมด ลำบากสุดก็คือช่วงที่แบบกระตุ้นฮอร์โมนเพื่อเพื่อจะแบบว่าเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแบบฉีด
เออ ฮะ
เพราะว่าเป็นคนฉีดหน้าท้องตัวเองด้วยไง
เออ
ใช่ บอกให้เคช่วยฉีดแล้วเคเห็นเข็มแล้วเคบอกไม่ไหว
หายหายใจเลยอ่ะโอเค
ไม่ไหวใจ โอเค
<sighs> ปริมาณมันได้แต่คุณภาพ
เออ ภาพ
ใช
อ๋อ
่ เคยใช้ไปแล้วสอง
อู้สองแล้วเหรอเออ
เออแต่ว่า รอบแรกอะมันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เก็บได้เก้าใช้ได้จริงๆสามแต่ฝังไปแล้วสองไม่สำเร็จ
เออ เออ
รอบแรกครั้งแรกในชีวิตเลยอะวีนเยอะ
อ๋อเหรอ เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนอืมอืม
เพราะเราก็ไม่เคยเจออะไรอย่างงี้มาก่อนนะเหมือนแบบลมพัดฉันก็จะร้องไห้แล้ว
อ๋อเหรอแบบเซนซิทีฟเลย
มันเบอร์นั้นเลย ก็จากคนเราที่มีไข่ ตกทีละข้างใช่ไหม
ฮะเออ
อยู่ๆก็มีแบบยี่สิบฟองอย่างเงี้ย
เออ
เราก็แบบ
เออ
ใช่ อารมณ์มันก็เลยเยอะแต่ว่ารอบนี้เหมือนแบบมีประสบการณ์มาแล้วไง
อ่า
รู้พอเริ่มนางพูดหรือว่าเราพอเริ่มไม่ถูกหูเราก็แบบ
เบรกเลย
เราก็จะบอกว่า ฮอร์โมนกำลังทำงาน <laughs> นางก็จะแบบเฟดไปก็ต้องก็
เออ
จริงๆก็ต้องขอบคุณนางด้วยที่แบบนางก็เข้าเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็นางก็บอกว่า
เออ
โอเคถ้าแบบขั้นตอนไหนอยากหยุดได้ไม่ไหวจริงๆหยุดเลยนะ ใช่ค่ะนางจบแล้วก็เห็นตั้งแต่แรกที่เขาแบบเริ่มเริ่มโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อืม
ก็หลายปีมากแล้วนะ
เออตัวพี่จันก็เลยมี inspire เลยว่าเฮ้ยอยากจะต่อโทต่อเอกบ้าง
พักนะลูก <laughs> จันก็คือ happy กับปริญญาใบใบเดียวของจันนะคะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วใช่
เออทำงานดีกว่า เตรียมตัวเป็นคุณแม่ดีกว่าเอางี้
อ๋อเต็มตัวเป็นคุณแม่ดีกว่าจะได้ดูดีหน่อย
เออ เออ เออใช่ไหมตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมลุยมาสักพักหนึ่งแล้ว
<laughs> ลุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะก็มาลองอีกสักยกหนึ่งหลังจากที่แบบเออเคยลองไปครั้งหนึ่งแล้วมันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่
ฮะ เออเออ ตอนนี้หลายคนแบบอาจจะแบบว่าเห็นพี่จันแบบว่ามีน้ำมีนวลขึ้น
ใช่เยอะเหรอ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็พยายามอยู่ค่ะอะไรที่แบบว่าบำรุงได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่เขาบอกว่าดีคุณหมอบอกว่าดีก็พยายาม
เออ
อ่า
ทำหมดใช่
พยายามมานานแค่ไหนแล้วคะคุณแม่คะ
โอ้โห
ปีกว่าไหม
หลังจากแอรินพักหนึ่งอะค่ะ
อ่า
เออ
นี่แอรินเขาประกาศไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ มีปรึกษาเพื่อนๆหรือยังไงยังไงกันบ้าง
ก็ปรึกษาแอร์เนี่ยแหละก็ปรึกษาแอร์เนี่ยแหละเพราะแอร์เขาก็แบบว่าเออกว่าจะมีได้ก็ยากใช่ไหมก็เลยปรึกษาเขาอะไรเงี้ยโชคดีแบบคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอก็
อืม เออ
เป็นคุณหมอผู้หญิงก็คือใจดีอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเหมือนก็บอกเราค่อยๆใจเย็นๆเราก็พยายามจะไม่เครียด
เออ
พยายามแบบ อะไรที่ใช่ก็พยายามไม่เครียดทำให้แบบสุขภาพจิตดี
เออ เออ
ใช่
แล้วตัวพี่จันเองเนี่ยตั้งแต่ทำมามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ที่เราต้องรับมือค่ะพี่จัน
อืมมันจะมันจะเขาเรียกว่าลำบากสุดก็คือช่วงที่แบบกระตุ้นฮอร์โมนเพื่อเพื่อจะแบบว่าเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแบบฉีดเพราะว่าเป็นคนฉีดหน้าท้องตัวเองด้วยไง
เออ ค่ะ อ๋อ
ใช่บอกให้เคช่วยฉีดแล้วเคเห็นเข็มแล้วเคบอกไม่ไหว
ผู้ชายกลัวเข็มไปเลย
ก็คือช่วงแรกๆมันก็จะเป็นแบบปากกาเล็กๆก่อนใช่ไหมช่วงหลังๆมันก็จะแบบ
เออ ไปเข็มจริงจัง
ใหญ่
เขาก็จะเปลี่ยนยาไปตามเขาก็จะ
เออ
คอยระหว่างที่เก็บไข่เขาก็จะตรวจเราตลอดว่าแบบไข่โตหรือยังต้องเพิ่มยาตัวไหนไหม
ฮะ
ช่วงหลังๆก็จะเข็มยาว
เออ
จันก็บอกมายืนอยู่ด้วยกัน
ให้กำลังใจ
<laughs> ให้กำลังใจแต่จันบอกว่าเธอต้องปักนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วคุณเคเขาทำหน้าไงคะตอนเราปัก
เขาก็บอกว่า เธอปักเองละกัน <laughs> แต่เราก็ต้องให้เขายืนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออนี่
เออ
มีส่วนร่วม
ดูกัน <laughs> ใช่ไปเมืองนอกก็คือ
เออ
เอาพกยาไปเมืองนอกด้วยเหมือนกันไปแช่น้ำคงน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยแช่ตู้เย็นเหมือนกันค่ะ
เออ เออ
มันมัน
ทุกวันนี้นี่มันต้องมีเขาเรียกขั้นตอนยังไงบ้างพี่จันเผื่อเป็นวิทยาทานให้กับคุณแม่คนที่เตรียมตัวจะเป็นคุณแม่
โหก็คืออยากฝากแบบน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้อยากฝากไข่เอาไว้ก็คือมันเป็นของของเราเนาะก็คือถ้าเราเก็บตอนที่เราอายุยังน้อยประสิทธิภาพมันก็จะดีกว่าคุณภาพของไข่มันก็จะดีกว่าตอนที่เราอายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปเก็บเอาไว้ก่อนก็ดีนะคะเด็กๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้
อืม เออ เออ ฮะ เออ เออ
เมื่อก่อนเราก็คือทำงานมากไงแล้วก็คิดว่า
เราก็ไม่คิดเรื่องนี้
ว่ามันสำคัญอะไรเงี้ยแต่พอมาย้อนไปก็คือเสียดายมากเลยอ่ะ
เออ
ที่ไม่ได้ฝากแต่ตอนนั้นน่ะเหรอพี่จัน
เออ
ใช่ที่ทำไมเราอย่างน้อยเราไม่เก็บไข่ไว้วะในมันเป็นของของเราเองอ่ะมันมันไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ราคาแพงแบบมากแล้วมันก็มีตั้งหลายที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ค่ะ เออ
ก็เลยแบบบางคนอาจ ช่วงที่ผ่านมาก็คือทำแต่งานไงไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้มันสำคัญ
ค่ะ เออ
อืม
พอมาถึงจุดจุดนึงก็รู้สึกว่าเออ
สำคัญ
เออ
เออ
ก็อยากฝากไข่แบบที่บางคนตอนนี้อาจจะแบบบ้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดก็คือมันเป็นของของเราเองเก็บเอาไว้ก่อนก็ดีมันไม่ได้เสียหายอะไรใช้ไม่ใช้ก็ค่อยว่ากัน
เออ เออ มีจะมีไม่มีก็แล้วแต่อนาคตแต่เก็บคุณภาพไว้ก่อน
เพราะว่า เราเก็บตอนถ้าสมมติจันเก็บตั้งแต่ยี่สิบกว่าๆเนี่ยคุณภาพมันก็จะดี
ค่ะ อ่า
แล้วก็คือไข่ตอนยี่สิบกว่ากับไข่สามสิบกว่าไข่
อืม อืมก็เหมือนที่
เออ
ตอนสี่สิบ
ก็ไม่เหมือนกัน
เออ
มันก็ไม่เหมือนกันแล้วว่า
ใช่ไหมแม่อื ม
คือเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้อะของของเราเองเก็บเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไร
เออ เออ แล้วตอนตอนพี่จันเก็บตอนนั้นได้ได้เยอะไหมฮะ
ได้เยอะไม่ได้เยอะไม่เกี่ยวมันอยู่ที่คุณภาพ
เออ อ๋อ
เก็บได้สิบกว่าฟองแต่ว่าใช้ได้ใบเดียวก็ไม่ได้ปะ
อ๋อเออ
ก็คือถ้า ถ้าคิดว่าเออไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรือว่าไงก็คืออยากให้เก็บเอาไว้ก่อน
อืม เออ
ก็ดีนะคะถ้าในในส่วนตัวของเองถ้าอยากจะให้แนะนำอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เพราะว่าจันเองก็แบบ รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่
ไม่ได้เก็บเร็วกว่า
อืม
ไม่ได้เก็บเอาไว้
นี้อืม
เออ
ใช่
ซึ่งปริมาณที่เราได้อะแม่มัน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 พอที่จะแบบว่าเพื่อน้องในอนาคตไหมแม่
อืม
<sighs>
แม่ถอนหายใจ
หายถอนหายใจเลยอ่ะโอเค
โอเค
ปริมาณมันได้แต่
อ่า
เออคุณภาพ
คุณภาพ ใช
อ๋อ
อ๋
่
ใช้ใช้ได้จริงตอนนี้กี่กี่ฟองกี่ใบพี่พี่จัน
อ
อย่ารู้เลยเดี๋ยวไว้หลังไมค์
โอเคโอเคโอเค
แต่ใช้ไปแล้วหนึ่ง
อ่าอ่า
ใช่ไหม
เคยใช้ไปแล้วสอง
โอ้สองแล้วเหรอเออ
เออแต่ว่า รอบแรกอะมันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเก็บได้เก้าใช้ได้จริงๆสามแต่ฝังไปแล้วสองไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่
ฮะ เออ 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 รอบนี้แหละมาแน่นอน
อืม
จะพยายามค่ะทุกคน
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้จั๊กจั่นด้วยนะคะ
แล้วพี่เคคุณสามีครับบำรุงยังไงบ้างพี่จันฮะ
คุณสามีก็
spoil ไหม spoil เราเลย
spoil แต่นาง spoil อยู่ก็คือนางก็ตามใจอะไรเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่าเราฉีดยาบางทีเราจะแบบ
เออ
หวั่นไหวง่ายฮอร์โมนอะไรเงี้ย
เออเออเออสวิงสวิง
สวิงสวิงเราก็นางจะมาเราบอกฉันอารมณ์ไม่ดีอยู่นางก็จะแบบ
หาย
เออ
fade ไป
ไป
fade ไป fade ไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นางก็จะค่อนข้างตามใจ
เออแต่ว่าเราก็เป็นสายวีนฉ่ำเหมือนกันนะวีนวีนเรียกวีนสามี
รอบแรกวีนเยอะรอบแรกครั้งแรกในชีวิตเลยอะวีนเยอะ
อ๋อเหรอ เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนอืมอืม
เพราะเราก็ไม่เคยเจออะไรอย่างงี้มาก่อนนะเหมือนแบบลมพัดฉันก็จะร้องไห้แล้ว
อ๋อเหรอแบบเซนซิทีฟเลย
มันเบอร์นั้นเลย ก็จากคนเราที่มีไข่ ตกทีละข้างใช่ไหม
ฮะเออ
อยู่ๆก็มีแบบยี่สิบฟองอย่างเงี้ย
เออ
เราก็แบบ
เออ
ใช่อารมณ์มันก็เลยเยอะแต่ว่ารอบนี้เหมือนแบบมีประสบการณ์มาแล้วไง
อ่า
อ่า
รู้พอเริ่มนางพูดหรือว่าเราพอเริ่มไม่ถูกหูเราก็แบบ
เบรกเลย
เออรู้ละ
เราก็จะบอกว่า ฮอร์โมนกำลังทำงาน <laughs> นางก็จะแบบ เฟดไปก็ต้องก็
เออ
เออ
จริงๆก็ต้องขอบคุณนางด้วยที่แบบนางก็เข้าเข้าใจอะไรเงี้ยแล้วก็นางก็บอกว่า
เออ
โอเคถ้าแบบขั้นตอนไหนอยากหยุดได้ไม่ไหวจริงๆหยุดเลยนะ
เออ
นางนางก็พูดกับเราแบบนี้อะไรเงี้ย
สามีเขามีน้อยใจไหมเวลาโดนเราวีนแล้วแบบไปนั่งร้องไห้คนเดียวกลายเป็นเซนซิทีฟใส่
เราไม่ ตอนหลังนี้รอบสองเราไม่วีนเลยพอเรารู้ตัวเราบอกนางเลยว่าฉันเริ่มแล้วนะ
อ่า
เออ
<laughs> นางก็จะแบบอืม
อ๋อ
แล้วเราเหมือนแบบพอเรานอนหลับตื่นมามันก็จะดีขึ้น
เออเรียกว่าเป็นสายเข้าใจ
อืมอืม
เป็นสายเข้าใจอะไรที่แบบอย่างตอนที่กระตุ้นไข่เงี้ยเปิดเสียงดังอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะนางก็จะรู้นางก็จะอ่ะเอาไป
อืม อ๋อ
ดูทีวีเงียบๆของนางอะไร
โอ้นางนาง
เออ
อย่างเงี้ย
ก็อดทนพอสมควรนะคุณแม่นะ
ก็ต้องอดทนนะลูกเขาเนาะ
เออ
อืมก็ต้องอดทนนิดนึง
อ่า
เออ
นี่ยังไม่ได้ถึงในขั้นตอนของการฝังตัวองค์ตัวอ่อนเลยนะคะท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขั้นขั้นตอนอีกอีกประมาณวันไหนหรือยังไงพี่จันที่ต้องไปฝังตัวอ่อน
ก็กำลังปรึกษาคุณหมออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ช่วงไหน อืม เออ
แต่ว่ามันมันช่วง
ยังไม่ได้ระบุ
อืมช่วงที่ผ่านมา
อืม
ใช่
มันมีแบบว่าท้อแบบเสียน้ำตาน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยไหมคุณแม่ อืม
ไม่ท้อสู้
โอเค
อืม
<laughs> สู้
เราแข็งแกร่งอยู่แล้ว
แข็งแกร่งอยู่แล้วสู้ก็คือเหมือนรอบแรกที่ไม่ได้ก็มีแบบร้องไห้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
เออ
ตอนนั้นก็คือตั้งใจมาก
ฮะ
อืม
ก็ถึงบอกไว้ไงคะทุกคนว่าแบบ
เป็นกำลังใจให้ด้วย
เด็กหญิง
เออ
อ่า
เราก็ไปเก็บเอาไว้นะคะใครที่แบบว่าบ้างงานตอนนี้อาจจะยังแบบไม่ได้คิดอะไรแต่อนาคตอ่ะอาจจะแบบ
เออ อืม
อยากย้อนกลับไปอะไรเงี้ย
เออ แล้วพอ ด้วยแพทย์ด้วยแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการเสริมพี่จันด้วยมนต์มีไหมฮะมูเตรู
นิดนึง
ยังไงบ้างเราไปขออะไรที่ไหนไหม
<laughs> ฉันก็ไปดูฤกษ์ดูยามว่าแบบว่า
อ๋อเหรอจะฝังเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเหรอ
ฉันก็จะเออวันไหนดีอะไรอย่างงี้ก็มีไปดูใช่มีไปดู
อ๋อ เออคือเลิกก็คือจะต้องดูแบบให้มันแบบถูกโฉลก
ดูไว้ก่อนเพื่อช่วยทางใจ
อ๋อเป็นกำลังใจ
ยิ่งเขาบอกว่ามีลูกแต่พยายามไม่กดดันตัวเองเพราะเขาบอกว่ามีลูกปีมังกรปีนี้ดีนะ
เออ จะดีเออ
เราก็พยายามไม่กดดันตัวเองเราก็คืออามาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรยังไงก็ลูกเราอะไรอย่างเงี้ยไม่พยายามไม่ซีเรียสเพศไหนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม เออ ขอให้มีเถอะ เออแล้วเลิกแบบพวกขอไปขอพรแบบว่าขอให้มีลูกแบบเขาเรียกอะไร
อ๋อจำไม่ได้ค่ะขอขอทุกที
ขอให้ทอง จริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ขอไม่ได้ขอขนาดนั้นก็คือไปไหว้พระที่ไหนก็ขอแบบว่าเออให้แบบ
ตะเวนเลยเหรอ
ถ้าสมมุติว่าจะมีใครที่เอ่อมาเกื้อหนุนเราอะไรเงี้ยก็ขอให้มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ คือไม่ได้เป็นการบนเป็นแนวแบบขอพรเสริมสิริมงคล
ใช่เป็นขอพรเสริมสิริมงคล
มีมีมีแบบว่าปรึกษาเพื่อนเราไหมคะพี่หมอเนี่ย
เออ
นางก็ดูให้อยู่นะ
อ่
เออ
นางก็ดูให้อยู่นางบอกครั้งนี้แน่นอน
า โอเคครั้งนี้เหรอโอ
นี่
ครั้งนี้แน่นอน
้
ต้องติด
อ่า
เพราะล่าสุดนางเปิดไพ่ไงก็ให้นางเปิดให้
เออ
อ่ะแล้วมันขึ้นเหรอ
ดูไปเปิดที่บ้านนางบอกว่าครั้งนี้แน่นอน
เออ
โอเค
เออ
แต่เราก็จะพยายามไม่กดดันตัวเองอะ
ฮะ
อ่า
ก็คือปล่อยไปเรื่อยๆอะถ้าได้ก็ได้มันจังหวะมันใช่ก็โอเค
เออแล้วคุณสามีล่ะคะช่วยเสริมได้ไหมในการบนในการแบบเดี๋ยวจะวิ่งร้อยรอบวิ่งอะไรยังไง
โอเคเออ
ไม่ไม่ไม่แต่นางบอกว่านางไปบวชมาแล้วอะไรอะไรก็น่าจะดี
อ่ามีความ
อ่า
ใช่
เชื่อเรื่องนี้
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วบวชมาแล้วไง
เออใช้ธรรมะใช้ธรรมะเขาเรียกว่าธรรมะเสริมเสริมบุญ
โอเค
ก็อย่างน้อยก็คือบวชไปแล้วแบบอ่ะอาจจะแบบมีสิ่งดีๆอะไรมาเกิดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอ่ะคุยกันว่าสุดท้ายถ้ามันไม่มีจริงก็ไม่เป็นไรก็อยู่กันสองคน
เออ เออ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือ
เออ
อยากมี
จะอยากม
เอีอพี่จันแล้วงานในวงการล่ะคุณแม่
ใช่ ก็ยัง
ยังยัง
ถ้าถ้าช่วงนี้ยังค่ะก็คือทำได้หมดแหละ
ทำอะไรได้บ้างอืม อืมแต่ละครยังไม่ได้
ทำได้หมดแหละแต่ว่าละครอะไรที่มันจะต้องแบบต่อเนื่องเจ็ดเดือนหรือว่าอะไรเงี้ยยังไม่ได้
อืม
อืม
เออ
แต่ว่าก็ยังจั๊กจั่นอคัมย์สิริใช้ชีวิตปกติ
เออ
อืม
ใช่
อีเวนต์หรือว่างานอีวงอยู่อะไร
ได้ค่ะ
อืม
ปกติ
ได้ค่ะติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
เออเพราะคนก็คิดถึงพี่จันอยู่นะ
เออหรืออะไรที่แบบ
เออ
ห่างหายไป
บำรุงร่างกายดีๆก็ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
เออ
แต่คือ
อืม
แต่ช่วงนี้คือมันพับแผ่นเครื่องละครเนี่ยพักไปยาวๆเลยจนกว่าน้องจะ
ไม่ได้พักเพียงแต่ว่าพอติดต่อเข้ามาอย่างของพี่เอพี่จันก็ต้องบอกบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบไอ้นี่อยู่เพราะว่าแบบไม่อยากรับแล้วถ่ายไปแล้วเกิด
ท้อง อืม เตรียมตัว มีปัญหาเนาะอืม
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็คือลองทั้งธรรมชาติลองทั้ง
อืม
คือเราก็ปล่อยธรรมชาติด้วยไงเราก็ไม่รู้ว่า
ฮะ
มันอ่ะมันจะยังไงอ่า
ว่ามันจะมาทางไหนอืม
อืมใช่เพราะว่าแบบเกิดถ่ายถ่ายอยู่เอ้า ท้องไปก็คือเขาก็ต้องถ่ายกันใหม่อะไรเงี้ยก็ด้วยทางที่ดี
เออ
safe กับทุกคนอะไรเงี้ย
เออ
พอมีละครติดต่อเข้ามาเราก็เลยยังยังไม่อยากรับอะไรที่มัน continue นะแต่ว่าถ้าแบบมีละครไปรับเชิญอะไรเงี้ยก็ไปก็ไปถ่ายอยู่
อ่าสั้นๆได้เออ
ใช่ถ่ายสองวันสามวันอะไรเงี้ย
แต่พี่เคเขาโอเคใช่ไหมพี่จันที่เรายังแบบอยู่ในช่วงที่มันแบบอาจจะใช้ชีวิตในการเตรียมตัวหรืออะไรเงี้ยแต่เราออกไปทำงานไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
เออ
เพราะเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ฝังตัวอ่อนหรือว่าเรายังไม่ได้อะไรอย่างนี้ด้วยมั้งคะมันยังขยับขยับได้เลยแต่เรารู้ตัวเองอยู่แล้วถ้าสมมติว่าถึงช่วงนั้นจริงๆแล้วก็คือ
อ๋อ เออ ต้องนิ่งแล้ว
ไม่ได้ใช่
อืม
ช่วงนี้ก็เลยยังใช้ชีวิตปกติอยู่เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็เข้าใจเขาก็รู้
เออ
limit เราว่าแบบ
เออ
เราเรามี limit อยู่แล้วเพราะเราเองก็
ได้แค่ไหน
เหมือนเราก็ตั้งใจเต็มที่อะ
เออ
เราคงไม่มาเรือล่มว่าแบบ
เอ้ยมันจะพักแล้ว
เนาะ
ใช
อะไรเออ
พยายามมาขนาดนี้
่
พยายาม
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เอออย่างนี้ถ้าคุณแม่คนไหนมีที่ดีๆหรือมีอะไรแนะนำดีๆสามารถมาบอกคุณจั๊กจั่นได้ไหม
เออ
ส่งมาใน
คะ
ไอ จี ได้เลยนะคะ
<laughs> เขาเขาบางทีเขามีเทคนิคนะเขาต้องมีการแบบนอนกับหัวบางคนมีความเชื่อมีอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างพี่จัน
อืม พยายามแล้ว
ทำหมดแล้วเหรอ
เนาะ
ทำอีกแม่
จริงเหรอแม่
เดี๋ยวเราอืมพยายาม
ทำอีก
เออ
แล้ว
องศาอาจจะผิดนิดนึง
เออ มัน
ใช่
ทำซ้ำ
มีอะไรที่เราแบบว่าคิดว่าเออในชีวิตนี้ฉันไม่เคยทำแต่ว่าสุดท้ายฉันต้องทำเพื่อเรื่องนี้
เราอะคิดว่าเราเป็นคนแข็งแรงเว้ยเราออกกำลัง
เออ
อืม
กายเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าแบบ
อืม
แต่ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเรามันอะไรยังไงไงใช่
เออ
แม่ทำงานมาตั้งแต่
ไหม ใช่เพราะว่าเราก็ใช้ร่างกายหนักมาตั้งแต่เด็ก
วัย
ฮะ
อ่ะเออ
หักโหมมา
ใช่เพราะอย่างที่บอกค่ะสาวๆค่ะ
เออ
ไปฝากเอาไว้ก่อนก็ดี
เน้นย้ำอันนี้ประมาณสามรอบแล้วนะไปฝากไข่
อืม จริง
ไม่เพราะ
เออ
จริงเพราะเจอกับตัว
เป็นผู้ผ่านประสบการณ์มา
เรื่อง
เอง
ก่อน
จริงเออ
ใช่
เอออยากไม่อยากให้คนอื่นแบบเสียโอกาสเหมือนเรา
เพราะว่าแบบ
เพราะตอนนั้นนะที่มาถามว่าอ๋อจันก็ไม่อะไรค่ะก็สบาย
ใช่
เออ
สบายมีก็มีไม่มีก็ไม่ได้สนใจฝากนะเมื่อก่อนตอบงี้เลย
เออ เออ
ทุกวันนี้
ตอบ ถ้าเป็นแบบเป็นไปได้ก็คืออยากจะฝากสาวๆนะคะเพราะมันก็
ฝากไข่เถอะค่ะ
เออ
เป็นของของเราเองมันไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะไข่ของเราในวันนี้ก็
เออ ก็คือของเราเลยวันหน้า
คุณภาพมันก็จะดีกว่าไข่ของเราในปีหน้านะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ แสดงว่าจริงๆพี่จันในความพร้อมความเป็นแม่เนี่ยคือเต็มที่และอารมณ์ energy มันมาหมดสุดๆถูกไหม
ก็เต็มที่ฉันก็เห็นคนที่เริ่มกันมาพี่ยุ้ยเขาก็ท้องไปแล้วนี่จะคลอดลูกแล้วแอรินก็ท้องแล
เออ เอ้อ
วใครๆก็แบบ ท้องแล้วใช่
ชนทงชนท้องทำหรือยังคุณแม่ทำหมดแล้ว
เคยทำมาหมดแล้วจนไออภิสดารนี่ลูกโตแล้วอ่ะ
ใช่
เออ
วิ่งแล้วค่ะฉันก็เลยแบบว่า
เออ
อย่าค่ะเราจะไม่กดดันตัวเอง
เออเดี๋ยวก็มาปีนี้แหละ
<laughs> โอเค
นะคะอวยพร
ฝากด้วยนะคะ
เอา
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ